รถประชาสัมพันธ์นิทรรศการ APEC สองพันยี่สิบสอง ไทยแลนด์สัญจรไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ สร้างการรับรู้กระตุ้นความสนใจจากทุกภาคส่วนครับเพื่อการมีส่วนร่วมการเป็นเจ้าภาพการจัดประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ไทยแลนด์ครับ รถประชาสัมพันธ์นิทรรศการ APEC สองพันยี่สิบสอง ไทยแลนด์สัญจรไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนสมุทรปราการ และโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพจัดประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ไทยแลนด์ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการความเป็นมาของ APEC แนวคิดการจัดประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ไทยแลนด์ในรูปแบบสื่อผสม การเล่นเกมและตอบปัญหาชิงรางวัล ทั้งนี้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ APEC ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด Open Connect Balance เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงการสู่สมดุล ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ถึงประโยชน์ของ APEC ที่ไทยจะได้รับทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมถึงกระตุ้นความสนใจจากทุกภาคส่วน เพื่อได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพและเห็นโอกาสจากการจัดประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ ที่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่ดีให้กับประเทศไทยครับ